สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ กับ ลักษณะเนื้อคู่ ของ มิถุนธาตุลมนะคะ ภาพลักษณ์เนื้อคู่นำความสามารถนะ ภาพลักษณ์นำความสามารถ หรือเขาหรือเธอมีความสามารถอะไร เป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงของตนเองและคนอื่นๆบ้าง เรามาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังนะคะ ที่เห็นนี้ก็มี พอยุ้ยอ่านเชื่อมโยงดวงดาวกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ ที่เห็นนี้ก็มีราหูนะคะ ราหูดาวตัวแทนของสุภะความรุ่งเรืองก้าวหน้า การเดินทางเป้าหมายความสำเร็จ นะแล้วก็ ดาว The Justice ดาวตัวแทนของดาวศุกร์ปุตตะ และเป็นดาวศุกร์วินาศนะ การลงทุนโครงการ นะ พบกับ คนต่างถิ่นที่นะคะ เราเริ่มกันเลยกับภาพลักษณ์ ของ เนื้อคู่ ชาวราศีมิถุนธาตุลม มุกออนในข้างหน้าเดินทางติดต่อ ค้าขายกับคนต่างถิ่นที่ การเดินทางนี้การยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้พบกับ ชาวราหูนะคะ ราหูนี่ก็คือดาวตัวแทนของสุภะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น การเดินทางไกล การโยกย้าย ก็ทำให้ได้ลาภนะคะ ลาภนั้นก็นำพา ให้มีการเงิน มีความ มั่นคง ต่อยอดไปยาวๆเลย เจ็ดปีเต็มค่ะ กับการเดินทางการงานการสังคมกระตุ้นให้ กระปี้กระเป๋ามูฟอ่อนไปข้างหน้านะคะ ได้ลาภ จาก คู่คนไกลผู้มีประสบการณ์นำลาภผลมาให้ค่ะ นะ คราวนี้นะคะ นะราหู เป็นผู้ มีเสน่ห์นะคะ นักต่อสู้ค่ะ ปรารถนาสิ่งใดแล้ว ชนะ ด้วยความ เชี่ยวชาญแล้วก็มีเหลี่ยมมีคมนะคะคราวนี้ก็มีธุรกิจ เล็กๆชาว มิถุนธาตุลมปรารถนาจะมีครอบครัวเล็กๆธุรกิจเล็กๆนี้ ก็จะได้พบกับผู้มีพลังนะ ดวงของคน ผ่านความรักผิดหวังมา จะได้ลงจากคาน ก็ต้องได้พบกับคนที่มีพลังให้การสนับสนุนธุรกิจโรงเรือนเล็กๆนะคะ พลังงานนี้ ต้องไปพบกับคนจริงค่ะ คนจริงนี้ คนต่างถิ่นนะคะ ทะยานมุ่งไปนะถ้าได้เจอเจอแล้วก็จะได้พบกับความมั่นคง กับธุรกิจเล็กๆนะตนเองก็จะได้บริหารต่อไปนะ ขยายผลออกไปค่ะ ลักษณะ ภาพลักษณ์ของเขานะเนื้อคู่ของชาวมิถุนขยายผลการงานนะคะ เขาเตรียมพร้อมกับโอกาสเสมอนะคว้าเลยนะความมั่นคง ของธุรกิจที่เขามีความมั่นคง กับสิ่งที่รัก ทุกสิ่งเริ่มต้นด้วยรักความมั่นคงนี้ก็ จะนำพา เตรียมพร้อมกับโอกาสเสมอโอกาสของเขาก็รวยเลยนะคะ ได้เดินทางไปข้างหน้าประสบการณ์ความรักที่ผิดหวัง ตอนแรกคิดว่า ได้เป็นเนื้อคู่แต่งงานแล้วแต่ก็ผิดหวังก็ถอยห่างออกไป มุ่งไปที่ ให้ รางวัลของขวัญกับชีวิตรู้คุณค่า ชีวิตของตนเองก็ตั้งหลักใหม่เริ่มต้น ได้นะคะเขาก็มีความ มั่นคง กับโครงการลงทุนมีจิตสมาธิดีค่ะ กับการงานอาชีพค่ะ ผู้มีประสบการณ์ โครงการการลงทุนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก การมาร่วมชุมนุมกัน ของ ธุรกิจนะคะธุรกิจอสังหาโรงเรือน องค์กรห้างร้านได้รับผิดชอบงานใหญ่ สุขุมรอบคอบทำงานใหญ่สุขุมมีสมาธิจิตดีค่ะการงานนี้ก็ได้ เป็นผู้นำนะคะนำพาลาภผลและการเงินร่วมกันกับ มวลชนผู้คนนะคะเป็นข้าราชการการบริหารการเมืองการปกครองนะอันนี้ก็ สามารถได้ ลงทุน ให้กับ เพื่อน ใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติเป็นคนที่มี ความมุ่งมั่นตั้งใจกับการบริหารรับผิดชอบการงานดีค่ะ ไปพบกับคน ที่เฉลียวฉลาดนะคะกับการค้ากับคนต่างถิ่นต่างแดนไกลค่ะ อ่ะโอ้ยโอ้ยขออภัยนะคะ เก่งและบวกเฮงค่ะเป็นคนจริงจังมุ่งมั่น มุ่งมั่นกับการงานอาชีพนะเป็น คนรัก ที่ ได้ร่วมการงานได้รับยกย่องให้เป็นผู้นำหัวหน้างานค่ะ เป็นคนอยู่บนพื้นฐานของ เหตุผลการเงินการงานส่วนตัวเรื่องความรักสามารถรับผิดชอบ การเงินหนี้สิน เขาสามารถแก้ไขได้ ด้วยความมุ่งมั่นค่ะ มีพลัง ของความคิด ที่จะหาลาภผลได้สำเร็จค่ะ มีความมั่นคงกับอาชีพค่ะรับผิดชอบ การดีการงานดี ได้ทำงานใหญ่ เป็นคนตรงไปตรงมา อ่า knowledge อ่ามีต้นไม้นะถ้าเห็นว่าใครนั่งอยู่ใต้ร่มต้นไม้ ก็เขาหรือเธอได้ปลูกต้นไม้ต้นนั้นมานานแล้วจนมันเติบโตได้เป็นหลักพักพิงของตนเองและญาติมิตรนะคะผู้มีความรู้กับ knowledge ความรู้ความสามารถค่ะ power ค่ะมีพละกำลังค่ะ เฉลียวฉลาดไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายตนเองมีแต่นำพลังนั้นมาดูแลตนเองและญาติมิตรค่ะ มีพลังความของความคิดที่จะบริหาร ในสิ่งที่มั่นคงให้รุ่งเรืองต่อไปค่ะ Compassion ค่ะกลมเกลียวปรองดองเมตตาสงสารนะมีความอบอุ่นใจดีค่ะเมตตานั้น เริ่มที่ตนเองก่อน ก็ เอ่อล้นออกมาเมตตาสงสารคนอื่น นะเป็นผู้เฉลียวฉลาด ใช้ ด้วยสติปัญญานะคะ นะไม่ตกเป็นเหยื่อ ของอารมณ์นะคะอยู่บนพื้นฐานของความจริงเหตุและผลค่ะ เป็นผู้นำผู้ปกครองที่ดีค่ะ โชคดีนะคะที่ได้มาเจอเจอ เนื้อคู่ ผู้มีความสามารถค่ะ